สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่แหลมสวัสดี
แม่แหลมว่าท่าน
ับ
ค่
เฮ็ดหยัง
สวัสดี
ะ
เลยว่าท่านเฮ็ดหยังเลย
ครับสวัสดีครับ
ดีจ้า
อืม
ท่านเฮ็ดหยังเลย
อัน
มื้อนี้มาอั่นหลายที่มื้อนี้ มาหลายช่องนะครับ อัน
มาจากอุบลก็มีครับผม
แอดมินจากทางอุบลเพิ่นก็ตีรถกันมาเพิ่นว่าได้ยินข่าวเพิ่นซาเพิ่นลืออยู่ทางที่เพิ่นก็เลยขึ้นมา
เอารุ่นมัวสวัสดีครับแม่แหลมครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ้อเอา หัวก็มาโอ้ก็ย้อนเศร้าบาดอุเบียเนาะ
แม่เรียนว่าท่านครู
เศร้างาบเศร้าเงยครับอ่ะ
พอยอด
เอ้ย
อืม ต้องสุดท้าย
แม่มื้อนี้บ่ได้ไปงวดนี้บ่ทันได้ไปขายสลาก
บ่ทันได้ไปวันที่ยี่สิบสามจังสิได้ลง
อืมโอ้แสดงว่าเฮาโชคดีได้นี่ท่านปกติบ่ท่านแม่แหลม
โชคดีเนาะเห็น <laughs> เดี๋ยวว่าท่าน
งวดที่ผ่านมาโชคดีบ่ค่ะแม่หนูบ่ได้ตามหลายงวดแล้ว
โอ้ยยังว่าพลาดยังว่า
พลาดจังได
พลาดจังได๋อั่น ค่าขายแต่เลขสองงวดแล้ว ขายเลขเลขบ่หมดย้านบ่หมด งวดนั้นฝัน
ค่ะ ค่ะ
ฝัน
ผู้บ่โทรมาบอก
ตอนสี่หนึ่ง
ค่ะ
ฝันว่าตำรวจมาจับอั่นโซเฟอร์
ค่ะ
เอากันนั่นขึ้นใส่จังซี่ล่ะเอากุญแจใส่มือให้จับอยู่ข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เลขท้ายรถนั่นสี่หนึ่ง ยังบ่ได้อยู่
ค่ะ
หมดเวลาก่อนมันโทรมาหาเขาเขาเลยว่าโอ๊ยปิดแล้วแม่ว่าซั่นว่า
ซื้อบ่ทัน
ตัวขายเลขแล้ว
ค่ะ
งวดว่างหันกะนั่นกับบ่ทัน
เอา
โทรหาอั่นโทรหาอั่นน้องอันออล่าออล่า มันหมดเวลาแล้วแม่แม่เฮ็ดอีหยังอยู่ว่าซั่นก็บ่ได้อีก
อืม
คือบ่ซื้อก่อนหรือมันจะฝันมื้อเลขออกบ่แม่
เอ้ยยัง ยามสิได้ แม่นยามใดก็เป็นแต่ยามนั้นบัดนี้อันว่าเลขอันน้องอัน
อ้าว
นี่ก็บ่ฮู้จักซ้ำฮอดบ่ฮู้จักฮอดบ่ได้เบิ่งบ่มีเวค้าขายแต่เลขบ่ได้เออ
ถ้าขายแต่สลากกินแบ่งผีขึ้นรถบ่รู้เรื่องนำเพิ่นเลย
บ่
เป็นเลขออกจังรู้
บัดเลขออกแล้วจังมาเห็นว่าไปนนทยากับมันพากันไปอั่นทางหญ้า
อืม
อ๋อ
โอ้ยสิมาเสียดายแท้เนาะ
ค่ะ
ของแม่แหลมนี่ไปขายสลากกินแบ่งมาครับผม
จ้า
โอ้มีพัทยาพุ่น
อยู่พัทยา
โอ้
ยามมาก็จังบ่ค่อยพ้อกันจักเที่ยคันยามได้อยู่ก็จังได้เห็น
บ่ค่อยได้ จั่งได้สัมภาษณ์เพิ่นมันสิเป็นประจำแล้วงวดนี้ฝันบ่แม่
เอายังว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่า ปู่ย่าคำดีอยู่วัดน้อยนี่ จักแม่นอายุเพิ่นแม่นห้าสิบเจ็ดหรือแม่นหกสิบเจ็ดนี่ เพิ่นอั่นตายไปแล้วยังไงจังเรามาว่า บ่เลยอยากกินหมกไข่อันไข่มดแดงหั้นนะ
อืม
ค่ะ
อันเขาขายหมกละจักบาทว่าซั่นว่ากูคืออยากแท้ว่าซั่นว่าบัดนี้เขาเลยมาขาย ขายไข่มดแดง
ค่ะ
ไข่มดแดงสองหมก บัดนี้เลยสิเอาให้เพิ่นหมกหนึ่งเจ้าของเลยสิเอาหมกหนึ่ง
ค่ะ
ไข่มดแดงนั่น
ค่ะ
ต้องว่ามันอั่น อายุเพิ่นจักแม่นเพิ่นเท่าใด ไข่มดแดงหมกละยี่สิบ
อืม เอาละอายุเพิ่นแม่บ่รู้เลยบ่ค่ะ
บ่บ่ได้บ่ได้ฮู้
รู้แต่ว่าไข่มดแดงถุงละยี่สิบ
หมกไข่มดแดงหมกละยี่สิบเขามาขายสองหมก
อืม
บัดนี้อั่นแม่เลยเอาให้เพิ่นหมกหนึ่งเจ้าของก็เลยสิเอามาหมกหนึ่ง
จ้า
ไปซื้อว่าซั่นกูคืออยากไข่มดแดงคักแท้พะนะ
ค่ะ
เอาคันยาซื้อซื้อแล้วนี่เอายาคันเอาซะอันหนึ่งอันหนึ่งร้านสิเอาไปให้ตะวันว่าซั่น
จ้า
เลยวาจั่งซี้ นี่บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
จำบ่ได้เลยที่ว่าตอนเพิ่นตายอายุเพิ่นเท่าไหร่
จำบ่ได้
จำบ่ได้ก็บ่ได้ก็โลงอยู่จำบ่ได้
เจ็ดสิบบ่ฮึเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะจักสิเท่าใดบ่ฮู้
เพิ่นว่าเจ็ดขวบขวบสองขวบสามบ่รู้เลย
บ่รู้
อืม
ว่าเพิ่นนั่นบ่รู้ว่าเพิ่นเท่าใด
เอาสิให้ลงหยังลงเลขราคาหมดแดงนี่บ่แม่
ต้องเลขไข่มดแดง
เรียกไข่มดแดง
สอง
กับเลขอันนั้นเพิ่
แล้วเนาะอืม
สองศูนย์กับเลขกับเลขศูนย์มันบ่สูตรที่แม่ประจำเอาเลขฝันนี่ได้สองศูนย์เนาะ
นล่ะ แม่น จ้ะ แม่นมกไข่มดแดงสองมกนี่ล่ะ
มกมกละยี่สิบบาท
มกละยี่สิบ
มกละยี่สิบสองมกเป็นสี่สิบถ้าว่าให้ลงสองศูนย์
เอาตัวนั้นนะคันมันเขาขายมกละยี่สิบมัน
ค่ะให้ลงสองศูนย์แล้วเลขเลขสูตรแม่ที่มันเข้าประจำนี่งวดนี้มากตัวใด
คันแม่นวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะวันอาทิตย์แต่ว่างวดนี้สัญจรอยู่ร้อยเอ็ด
สัญจรอยู่ร้อยเอ็ด
อย่าบอกได้ว่าให้เลขร้อยเอ็ดมาลง
บ่
เห็นคิดน้อยคิดใหญ่ว่าอ้อยลงอ้อยลงบ่เอาเด้เลขร้อยเอ็ด
เก้าสองห้า
บ่
เป็นเป็นเลขคำนวณบ่ครับเนี่ย
เก้า แม่นสูตรเพิ่
แม่น
อืมเป็นสูตรในคำนวณ
นแต่ว่ามันเข้าประจำ
หัวจะเข้าประจำ
เก้าสองห้าลักษณะตัดตัดตัดสามคู่เหมือนเดิมหมดแม่
แม่น
ตัดเป็นเก้าสองเก้าห้าสองห้าเน้นตัวไหนเนี่ย
เน้นเก้าสอง
เน้นเก้าสอง
แต่ว่ามันสิเข้ากับเลขกูบ่
เอาห้าของเพิ่นเขาบนของเฮาเขาล่าง
<laughs> อืม
สูตรแม่แหละนี่สำเนียงมันบ่
แม่นกำลัง
เก้าสองหาเพื่อทำเป็น
หางเดียว
คำนวณของ
บางข้างกับเขาสามตัว
คุณแม่เพิ่น
บางข้างกับเขาสองตัว ลักษณะการตัดนี่ให้ตัดได้นี่เนาะ
โอ้งวดแปดหนึ่งสี่เนาะแต่พายาเนาะงวดสี่แปดหนึ่ง
อืม
โอ
งวดนั้น้เขาสามตัวนะ
เข้าสามตัวตรงๆเลยบ่ได้
ปั๊บมาเลย
เอาสี่แปดหนึ่งเอาสามตัว
สี่แปดหนึ่ง
งวด สี่แปดหนึ่งจำได้อยู่บ่
จำได้
มาตรงๆ
ก็ศูนย์
พอเทือง
เลยบอก
สามเจ็ดอีกเนาะ
จำได้บ่ งวดนั้น
อืม
จังจังเลยเด้
จังๆกับศูนย์นี่ศูนย์สาม
สูตรของแม่แหลมนี่มันจะมาแค่สาม
อืม
เจ็ด
ตัวหางเดียว
สามตัวเลยงวดนั้น
ลักษณะการตัดกับตัดจาก
มาตรงๆ
หาง
สาม
เลยบอกน้องพญา
เดียวบ่
สามตัวหางเดียว
บางที่มันกับเขาโต้นบางที่มันกับเขา
ว่าที่
สี่
สอง
ที่
แปดหนึ่ง
ครับ
งวดสี่แปดหนึ่งมันมาตรงๆเลยงวดแม่น
ที่แปดหนึ่งแปดหนึ่งตรงๆเลย
แต่บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นทุกงวดหรอกเพราะว่าเพิ่นไปพัทยา
มันบ่ได้เห็นเพิ่นง่ายๆนี่คันเพิ่นลงไปขายสลากกินแบ่งเฮากับว่าท่านเพิ่น
อ๋อ
บ่ทัน
อันนี้โชคดีเด้นี่
ไปขายลอตเตอรี่อยู่พัทยา
โชคดีเนาะที่ว่าโชคดี
ครับ
แม่น
ครับ
ได้
เพิ่นไปค้าขายอยู่พุ่นแต่ว่าไปมา
ครับ
ไปกลับไปกลับ
ยามใดนี่หลงโลด มื้อจังหนึงไปเห็นเพิ่นดังอยู่ถามว่าอั่นแม่แหลมอยู่บ่ครับพุ่นล่ะ
เอาโซ่นะคะ
แล้ว
อันจับอันอันโชว์
แม่แหลมจับ
เบิ่งน้ำเพิ่นก็ได้
ได้ครับ
เบิ่งเอาเด้อถ่าย เอฟ ซี ถือว่าถือก็อย่าจะว่ากัน
เออเอาความฝันมาเว้าสู่ฟังเนาะแม่แหลมเนาะ
แล้วเออเอาความฝันมาไว้สู่ฟังนำ
แม่นบ่แม่นใช่บ่ใช่บ่มีผู้ใดรู้ดอกพุ่นล่ะสี่โมงเย็นวันที่หนึ่งพุ่นล่ะ
บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้า
ครับผม
ไม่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 ผลไม่ไม่ไม่ตรงนี้
หันมาทางนี้น้ำแน่ๆหันมาทางนี้น้ำแน่
ยอดอีหลีแนวทางของแม่แรม
อีกจักหน้อยครับผมเออสองศูนย์นี่เป็นเลขความฝันครับผมเลขหมกไข่มดแดงเนาะมาขายให้ ยี่สิบบาทครับผมแต่ว่าเก้าสองห้านี่เป็นเลขสูตรคำนวณของแม่เลยนะครับผมซึ่งครั้งหนึ่งเพิ่นคำนวณให้สี่แปดหนึ่งเขาตรงตรงเต็มเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม เข้าสองเก้าห้าสองห้านี่เป็นตัดเป็นมันเห็นนะครับผมเนาะ
เลขแม่แหลมบ่หลายตัวเลขสามตัวจะมีแค่คู่เดียวแล้วก็ให้ตัดเอาอยู่ในหันบางครั้งก็เข้าสามตัวบางครั้งก็เข้าสอง
ครับ
ก็ต้องมาหมุนเอาเนาะนนทยาเนาะ
คันอยากได้โค้งสุดท้ายต้องโทรได้บ่นี่แม่เราสิลงพัทยา
อ่า
อ๋อ
คันสิไปพัทยาต้องโทรอย่างเดียวบัดที่นี่
ไปขายสลากกินแบ่งแม่ขายแถวบ้านเฮามันขายบ่ได้บ่แม่ก็ไปไกลแท้
อืม
บ้านเฮามันเงินบ่ตรง
เอ้า
โอ้
บ่ตรง
ขายดีอยู่
เงิน
โอ้เป็น
ขายดี
บ่ตรงเป้ามันขาย
เป็นเงินตะ
โอ้ย
ดีอยู่
บ่
บ่ตรงเป้า
เออ
อันแม่แม่อยู่นำมื้อนี้ก็บ่มีคนซื้อบ่ต้องไปขาย
ซื้อ
หรือว่ามันเป็นเงิน
ซื้อแต่บ่ได้เงินพร้อมนะบ่
อ๋อ
เออ
ได้บ่ได้เป็น
เงินเครดิต
เงินตะเงิน
มัน
เงินสด
ตะ
เออเงินเส้น
มันเป็นเงินมันเป็นเงิน
บ่แม่นเงินเซ็นนี่เงินเสียใจกัน
เงินเสีย
เงินเสียใจกัน
เงินเสีย
เงินบ้านเฮา
แต่นี่มันสำคัญเนาะแม่เนาะ
เออตัวเสียใจกันเนี่ยมันสำคัญครับ
เออคันไปขายอยู่พุ่นมันก็บันไดขึ้นมาพร้อมจังซี่
ครับ
อืม
นะ
ว่าว่าตัวขายดีนี่บ่ปานใดนะแต่ว่ามันสำคัญอยู่ตัวบ่ได้เงินนี่ที่
อ่า เออมองเสียใจ
เออ
ขาย
กัน
แม่นขาย
ดีบ่ได้เงิน
เนี่ยเนาะ
หมดแล้วเงินบ่ได้พร้อมนั่นน่ะเนาะ
มองเสียข่อยรวดหน้านี่ล่ะเนาะ
ไป
เอา
ได้เจ็ด
กะบ่กะกะบ่กะบ่แม่นบ่เป็นหยังนะครับ แนวทางนี่ก็คือเป็นความฝันของแม่แหลมนะครับเด้อแล้วก็มีสูตรน้ำพร้อมนะครับ สูตรของเพิ่นก็เคยเข้าแบบตรงๆนะครับ
เอา
สี่แปดหนึ่งนี่ก็เคยเข้าตรงๆก็ได้หางเดียวพร้อม
เฮาสิบ่ค่อยได้บ่ได้คลิปแม่แหลมทุกงวดนะคะ
ครับบ่ได้ทุกงวด
เพราะว่าเจอกันก็จั่งได้บางครั้งโทร
คันสิว่าเข้าทุกงวดก็ว่าบ่ได้นะครับแต่ว่าคัน
งวดหกเก้า งวดหกเก้าหกเก้าหกก็ตรงๆเด้บาง
เออ
ค่ะแม่นงวดนั้นก็เข้า
หันงวดงวดนั้นก็เขา
เข้า
งวดเก้าสองหรือสองเก้านี่ก็แม่นแต่ว่าคันมาถามยามใดก็
สิว่าเข้าทุกงวดก็ว่าบ่ได้แหมแต่ว่าสัมภาษณ์ยามใดเข้ายามนั้น
ครับ
นั่นอยู่แต่ว่าทาง
ครับ
นั่น
เรียนกัน
บ่ค่อยได้นั่น
อืม
ยกขึ้นให้เบิ่งอีก
บ่ใครได้อยู่นำกันเนาะครับเนาะ
อ้าวสรุป
แม่แหลม
อ่า
สรุป
ยกขึ้นให้เบิ่งอีกนะ
อายกขึ้นสรุปครั้งสุดท้ายละอ้าว
อ่ะ สรุปเอานนทิยาสรุป
สรุปแนวทางของแม่แหลมเลขฝันคือสองศูนย์เลขสูตรคือเก้าสองห้านะคะหนึ่งในนั้นให้ตัดเป็นสามคู่คือเก้าสองเก้าห้าสองห้านะคะ ตัวเน้นเพิ่นว่าเพิ่นเน้นเก้าสองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับเอาเฮงๆรวยๆกัน
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยู่ดีมีทุกคนเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ